สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าซีรีส์หนังเรื่อง The Twilight Zone คุณจะทำอย่างไรเมื่อมีรถเมล์ยมทูตนั้นคอยตามคุณมา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ในคืนหนึ่ง หญิงสาวมีชื่อว่าเมลิน่าคอเนอร์ เธอได้พาสุนัขของเธอออกมาเดินเล่นกลางดึก แต่เธอนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าเธอได้มาถึงทางแยกที่เธอต้องตัดสินใจเลือก ซึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอนั้นไปตลอดกาล เรื่องเริ่มมาด้วยระหว่างที่เมลิน่ากำลังพาสุนัขจะกลับบ้านนั้น ผมขอเรียกเธอว่านางเอกนะครับ ได้มีรถพุ่งเข้ามาหาเธอ รถคันนั้นเกือบจะชนเธอ นางเอกได้เข้าไปต่อว่ารถคันนั้น แต่รถคันนั้นก็ไม่ได้สนใจเธอ แล้วก็ขับหนีไป จากนั้นนางเอกก็ได้เดินข้ามถนน แล้วเธอก็ได้สังเกตเห็นรถเมล์ปริศนาขับมาหยุดจอดที่ป้ายรถเมล์ ประตูรถได้เปิดออก เหมือนกับว่ามันกำลังเชื้อเชิญให้เธอนั้นขึ้นไป แล้วหมาของนางเอกนั้นก็เห่าและพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนรถเมล์คันนั้น แต่นางเอกก็ได้หยุดหมาของเธอไว้ไม่ให้ขึ้นไปบนรถ นางเอกได้มองเข้าไปในรถเมล์ปริศนา แต่รถเมล์คันนั้นมันกลับให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนรถเมล์ทั่วไป ผู้คนในรถไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือคนขับรถนั้นล้วนหน้าตาเรียบเฉย แล้วมองมาที่เธออย่างไร้ความรู้สึก นางเอกได้พาหมาของเธอให้กลับเข้าบ้าน แต่เมื่อนางเอกนั้นหันกลับมาอีกที รถเมล์คันนั้นก็ได้หายไปแล้ว เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้หยิบรูปคู่หมั้นกับแหวนหมั้นมาดูอย่างมีความสุข ตอนนี้นะครับเมลิน่าเธอกำลังมีชีวิตที่ดี เธอกำลังจะแต่งงาน ระหว่างนั้นคู่หมั้นของนางเอก ผมขอเรียกว่าพระเอกนะครับ ก็ได้เดินมาถามนางเอกว่า คุณพาหมาไปเดินเล่นข้างนอกอีกแล้วเหรอ มันดึกแล้วนะ คุณน่าจะให้ผมพาไป นางเอกก็ดีใจแล้วได้เดินไปจูบพระเอก แล้วพูดว่าฉันชอบที่คุณคอยเป็นห่วงเป็นใยฉันนะ แล้วเธอก็ได้ถามพระเอกว่า คุณเคยเห็นรถเมล์เล่นผ่านถนนสายนี้ไหม เขาบอกว่าไม่เคยเห็น เช้าวันต่อมานางเอกได้มาลองชุดแต่งงานกับแม่ของเธอ แม่ชมเธอว่าสวยจริงๆเลยนะ จากนั้นนางเอกก็บอกว่าเธอต้องไปแล้ว เธอมีสอนหนังสืออีก 20 นาที ก่อนเธอจะไปแม่ของนางเอกนั้นก็ได้เช็คการลงทะเบียนแต่งงานให้เธอว่าจะมีคนมาลงทะเบียนไปงานแต่งงานของเธอนั้นกี่คน แต่ก็ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน แม่จึงถามนางเอกว่าไม่เห็นมีข้อมูลเลย ลูกลงทะเบียนไปเมื่อไหร่ นางเอกตอบว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้ว แม่บอกเธอว่าจำได้ไหมใครเป็นคนลงทะเบียนให้ แต่นางเอกนั้นกลับจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนลงทะเบียนให้เธอ ต่อมาระหว่างที่นางเอกกำลังพาสุนัขไปเดินเล่นนั้น ก็มีหญิงแปลกหน้าเข้ามาทักเรียกชื่อของเธอ นางเอกก็งงนะครับว่ารู้ชื่อของเธอได้ยังไง ระหว่างนั้นก็มีรถเมล์ปริศนาคันเดิมที่เธอเจอเมื่อคืนนั้นขับมาจอดข้างหน้าเธอ แล้วประตูรถก็เปิดออก ทุกคนในรถนั้นต่างก็จับจ้องมองมาที่เธอเพียงคนเดียว คนขับรถก็มองมาที่เธอ นางเอกรู้สึกกลัวจึงอุ้มหมาวิ่งหนีไป ในคืนนั้นนางเอกก็ได้เล่าให้พระเอกฟังว่าเธอได้พาหมาของเธอนั้นไปเดินเล่น แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน และไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นมาก่อน แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับเรียกชื่อเธอถูก พระเอกก็บอกว่าชื่อของนางเอกนั้นเป็นชื่อที่แปลกคนเลยจำง่าย แต่นางเอกก็เถียงกลับไปว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันไม่รู้จักเธอ ฉันเป็นครูนะ ฉันถนัดอยู่แล้วเรื่องจำชื่อกับหน้าคน แล้วบอกไปว่าเธอเจอรถเมล์คันนั้นอีกแล้ว พระเอกนั้นจำไม่ได้แล้วถามนางเอกว่ารถเมล์ไหน นางเอกบอกว่ารถเมล์ที่เธอเจอเมื่อคืนนั้นไง มันมาจอดรอเธออยู่ตรงหัวมุมถนน แล้วเธอก็จำไม่ได้ว่ามีมานั่งอยู่ตรงนั้นด้วย พระเอกก็ถามว่ามีรถเมล์ผ่านถนนเส้นนี้ด้วยเหรอ นางเอกก็บอกว่าเธอไม่เคยเห็นเลยก่อนหน้าเมื่อวานนี้ แล้วพระเอกกับนางเอกก็เดินมาดูที่ที่นางเอกเจอรถเมล์คันนั้น แล้วถามนางเอกว่ารถเมล์จอดตรงนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อ นางเอกเล่าว่าตอนนั้นทุกคนในรถจ้องมองมาที่เธออย่างกับเธอเป็นเด็กประถม ที่กำลังจะไปทัศนศึกษา พอฟังจบพระเอกก็เหมือนจะไม่เชื่อนางเอก และพูดว่าไม่เห็นมีรถเมล์สักคัน เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นรถเช่าที่ไปลาสเวกัสในช่วงวันหยุดก็ได้ นางเอกเถียงว่าเธอมั่นใจว่ามันต้องไม่ใช่รถเช่าแน่ๆ ขากลับเข้าห้องนั้นพระเอกก็ได้เดินไปเปิดประตูห้องตรงข้ามกับห้องของเธอ นางเอกจึงถามว่าคุณทำอะไรน่ะ พระเอกบอกว่าก็เปิดห้องไง เธอก็บอกว่าที่รักเราอยู่ห้องนี้ พระเอกจึงพูดว่าสงสัยเขานั้นดื่มไวน์มากเกินไป เช้าวันต่อมา ก็ได้มีนักเรียนมาส่งการบ้านให้กับนางเอกนะครับ แต่เหมือนเด็กนักเรียนคนนี้เธอดูเหมือนจะอินกับบทละครที่มาส่งครูนะครับ เพราะอยู่ๆเด็กนักเรียนก็ได้อ่านบทความให้นางเอกฟัง ในบทละครนั้นเขียนไว้ว่าเพราะเธอหยุดรอความตายไม่ได้ เขาเลยใจดีหยุดรอเธอ แล้วชมว่าเธอชอบวิชาของนางเอกมาก หลังจากเด็กนักเรียนเดินจากไป นางเอกก็เหมือนจะคิดมากเกี่ยวกับความตาย เธอได้หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมา แล้วโทรไปสอบถามหมายเลขขององค์กรขนส่งมวลชน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นางเอกนั่งอยู่ที่เก้าอี้มานั่ง และพระเอกก็ได้เดินมาถามนางเอกว่าอย่าบอกนะว่าคุณมารอรถเมล์คันนั้น นางเอกบอกว่าเธอไม่ได้รอ เธอได้โทรไปสอบถามมาแล้ว ไม่มีรถเมล์ผ่านถนนสายนี้เลย พระเอกก็บอกว่าผมบอกคุณไปแล้วว่ามันไม่มีหรอก แล้วนางเอกก็ตอบว่าเธอคงประสาทคิดมากไปเอง พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น จากนั้นนางเอกก็เล่าให้พระเอกฟังว่าเธอนั้นเริ่มหลงหลงลืมลืมและจำไม่ได้ว่าเจอกับพระเอกได้ยังไง แล้วขอให้พระเอกเล่าเรื่องที่เธอกับพระเอกเจอกันครั้งแรก พระเอกจึงเล่าว่านางเอกนั้นเป็นน้องใหม่ที่มหาลัยมีงานเลี้ยงที่หอพักเธอ นางเอกถามว่าแน่ใจเหรอ เพราะเธอนั้นจำไม่ได้ จากนั้นเธอก็เดินเข้าบ้าน ระหว่างที่เธอกำลังล้างหน้าในห้องน้ำนั้น เมื่อเธอเช็ดหน้าก็ได้เห็นเลือดติดอยู่ที่ผ้าขนหนู เลือดนั้นมันไหลออกมาจากหัวของเธอ เมื่อเธอมองอีกทีเลือดนั้นก็ได้หายไปแล้ว เธอนั้นเครียดมาก แล้วจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงจอดรถ นางเอกจึงรีบเดินไปดูที่หน้าต่าง เธอก็ได้เห็นรถเมล์คันเดิม มาจอดรอเธออยู่หน้าบ้าน จากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปต่อว่าคนขับรถเมล์ว่า ถ้ามาก่อกวนเธอ เธอจะแจ้งความ และถามกลับไปว่าคุณต้องการอะไรจากเธอ คนขับรถตอบว่า พวกเรารอคุณอยู่ นางเอกบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน เมื่อฟังจบ คนขับรถก็ได้เดินกลับไปนั่งที่แล้วขับรถออกไป ต่อมาหลังจากนางเอกลองชุดเจ้าสาวเสร็จ เธอก็เล่าให้แม่ฟังว่าเธอเห็นรถเมล์บนถนน แล้วคิดว่าคนในรถเมล์คันนั้นมีแต่คนตาย และคนขับก็บอกให้เธอขึ้นรถเมล์ด้วย แม่นางเอกนั้นไม่เชื่อ แล้วคิดว่านางเอกนั้นอาจจะฝันหรือเกิดจากความเครียด แต่นางเอกบอกกับแม่ว่า เธอนั้นไม่ได้ฝันมันเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อคืนก่อนเธอนั้นเกือบจะโดนรถชน หลังจากนั้นเธอก็เห็นรถเมล์คันนั้น นางเอกคิดว่าเธอถูกรถชน แล้วเธอก็ตายไปแล้ว แต่ตอนนี้ชีวิตเธอดีมาก จนเธอไม่อยากจากไป และคิดว่ารถเมล์นั้นเป็นยมทูต ถ้าเธอขึ้นรถเมล์นั้นไป เท่ากับว่าเธอยอมที่จะทิ้งชีวิตนี้ไป แม่นั้นปลอบใจนางเอกว่าลูกคิดมากไป แต่นางเอกก็บอกว่าเธอซีเรียส แล้วคิดว่าถ้านี่เป็นแค่ความฝันล่ะ แม่ก็บอกนางเอกว่า ถ้านี่เป็นความฝันแม่ก็จะหยิกให้ลูกตื่น เพราะแม่ต้องการลูก จากนั้นนางเอกก็เห็นรถเมล์คันเดิมมาจอดรอรับเธอ นางเอกพูดว่าเขาเจอเธอแล้ว แล้วเลือดก็ได้ไหลลงมาจากจมูกเธอ นางเอกเรียกให้แม่ของเธอนั้นดูรถเมล์คันนั้น แต่เมื่อดูอีกทีรถเมล์คันนั้นก็ได้กลายเป็นรถเมล์ธรรมดา นางเอกคิดว่าถึงมันจะเป็นแค่ฝัน เธอก็ไม่สน เย็นนั้นนางเอกได้มาที่ร้านกาแฟกับพระเอก นางเอกพูดเรื่องที่เธอจำไม่ได้ แล้วอยากยืนยันว่าพระเอกนั้นมีจริง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง อยากรู้ว่าชีวิตที่จะดำเนินต่อไปมันมีจริง ๆ พระเอกปลอบเธอแล้วบอกว่าคุณรู้ว่ามันมีจริง ผมรักคุณ นางเอกก็บอกว่าฉันก็รักคุณมาก เมื่อก่อนชีวิตฉันว่างเปล่า ถ้าคุณไม่ย้ายมาในตึกนี้ แล้วเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันคงไม่มีวันนี้ พระเอกก็งง เพราะเขาเคยบอกว่าเขานั้นเจอกับนางเอกครั้งแรกที่มหาลัย ซึ่งเรื่องของทั้งคู่มันไม่ตรงกันนะครับ จากนั้นนางเอกก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เราเจอกันที่มหาลัย แล้วก็ลุกขึ้นไปเติมกาแฟให้พระเอก เมื่อเด็กเสิร์ฟเจอนางเอก เธอก็ทักชื่อนางเอกว่าเมลิน่า นางเอกก็ได้บอกว่าคุณรู้จักฉันเหรอ เด็กเสิร์ฟบอกว่านางเอกเคยทำงานที่นี่ เป็นคนฝึกงานให้กับเธอ นางเอกก็บอกว่าคุณคงจำผิดคนแล้ว เธอไม่เคยทำงานที่นี่ เธอเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เด็กเสิร์ฟก็ดูงงๆนะครับ แล้วก็ขอโทษเธอ แล้วเติมกาแฟให้เธอนั้นหนึ่งแก้ว แต่นางเอกนั้นบอกกับเด็กเสิร์ฟว่าให้เธอเติมกาแฟทั้งสองแก้ว เด็กเสิร์ฟบอกว่าคุณถือมาแค่แก้วเดียว นางเอกบอกว่ามันมีสองแก้ว แล้วเด็กเสิร์ฟก็ถามว่างั้นอีกแก้วของใครล่ะ นางเอกก็ได้หันกลับไปดูแล้วเห็นว่าพระเอกนั้นหายไปแล้ว เธอจึงวิ่งกลับมาที่ห้อง แล้วร้องเรียกหาพระเอก เมื่อเธอขึ้นมาชั้นสองของบ้าน ก็ได้สังเกตเห็นรูปพระเอกกับแหวนหมั้นของเธอนั้นได้หายไปแล้ว เหมือนกับว่ามันไม่เคยมีมาตั้งแต่แรกแล้ว นางเอกจึงคิดว่าตัวเองนั้นบ้า หลังจากนั้นหมาของนางเอกก็ได้วิ่งหนีออกไปจากบ้าน นางเอกได้วิ่งตามหมาของเธอไป หมาของนางเอกนั้นได้วิ่งขึ้นรถเมล์คันนั้นไป นางเอกถามกับคนขับรถว่าทำอะไรนะคนขับรถตอบว่าเรารอคุณอยู่ นางเอกคิดว่าถ้าเธอหยุดความตายไม่ได้ เขาก็จะหยุดรอเธอ แล้วตอบไปว่าไม่ไม่มีทาง ฉันไม่ไป เอาหมาของฉันคืนมาด้วย คนขับรถจึงบอกว่ามันไม่อยากไปกับเธอหรอก นางเอกบอกให้ปล่อยเธอให้ออกไปจากชีวิตของเธอ คนขับรถบอกว่านี่ไม่ใช่ชีวิตคุณนะเมลิน่า แต่เป็นชีวิตที่คุณควรจะมีต่างหาก แล้วเขาก็เดินขึ้นรถแล้วขับจากไปพร้อมกับหมาของนางเอก จากนั้นนางเอกก็ได้เห็นฝูงคนกำลังมุงดูอะไรบางอย่างอยู่ เธอได้เดินเข้าไปดู แล้วเห็นหมาของเธอที่ตายไปแล้วนั้นกลับฟื้นขึ้นมา แล้วเธอก็ได้ตกใจเมื่อเห็นคนที่ถูกรถชนนั้นเป็นตัวของเธอเอง จากนั้นหมอได้หยุดทำการปั๊มหัวใจ แล้วถามว่ามีใครรู้จักเธอบ้างไหม เด็กเสิร์ฟที่ร้านกาแฟบอกว่าเธอชื่อเมลิน่า เธอทำงานกับฉันที่ร้านกาแฟ แล้วพระเอกก็เดินมาบอกว่าเธออยู่ห้องตรงข้ามกับผม เธอชอบพาหมามาเดินเล่น ผมไม่เคยพูดกับเธอเกิน2คำเลย แต่ผมรู้สึกว่าเธอแอบชอบมองผม จากนั้นนางเอกก็เรียกชื่อพระเอก แต่เขานั้นไม่ได้ยินเธอแล้วเดินผ่านตัวเธอไป นางเอกจึงได้รู้ว่ารถเมล์คันนั้นคือชีวิต ฉันน่าจะขึ้นไป แล้วนางเอกก็ได้ค่อยๆจางหายไป ก็จบกันไปแล้วนะครับ ตอนจบหนังก็ได้เฉลยว่ารถเมล์ที่นางเอกคิดว่าเป็นยมทูต แล้วเธอก็ได้พยายามหนีมันมาตลอด แต่ที่จริงแล้วกลับเป็นสิ่งที่จะมามอบชีวิตให้แก่เธอ ส่วนเรื่องราวก่อนหน้านั้นที่นางเอกอยู่กับพระเอกนั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นความคิดระหว่างที่เธอนั้นกำลังถูกปั๊มหัวใจ และชีวิตแบบนั้นก็น่าจะเป็นชีวิตที่นางเอกฝันถึง ทั้งมีการงานที่ดี เป็นครูสอนหนังสือเด็ก หรือมีคนรักที่รักเธอและคอยเป็นกำลังใจให้กับเธอนั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว เธอนั้นเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟร้านกาแฟ แล้วก็ไม่ได้มีคนรัก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงยึดติดกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่ามันเหมือนกับมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปในตอนที่เธอนั้นมีชีวิตอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ